สวัสดีครับ มาพบกับการทำข้อสอบแข่งขันอีกครั้งนะครับวันนี้จะเป็นข้อสอบของ AMC ปี 2012 นะครับ 10A ข้อที่ 11 นะครับเรามาดูกันเลยนะครับว่าโจทย์มีว่าอย่างไรบ้าง โจทย์นะครับคือวงกลม2วง ที่สัมผัส ภายนอกกันนี่วงกลม2วงนะครับ โดยมีจุดศูนย์กลาง A และ B โดยจุดศูนย์กลาง A จะมีรัศมี 5 และก็ จุดศูนย์กลาง B จะมีรัศมี 3 นะครับ ตามลำดับ แล้วก็จะมี เส้นตรงนะครับแต่ว่าในรูปจะเป็นส่วนของเส้นตรงนะครับเส้นตรง1เส้นที่สัมผัสวงกลมทั้ง2วงภายนอก ตัดรังสี AB นะครับนี่ ที่จุด C ครับ แล้วก็โจทย์นะครับ ถามว่าจงหา ค่าของตรงนี้นะครับ จงหาค่าของ BC ครับ โอ้ใหญ่ไป ตรงนี้นะครับ เรามาดูวิธีการทำกันนะครับ โดยนะครับขั้นแรกเราก็จะให้นะครับ ให้ D และ E นะครับ ให้ D และ E เป็นจุดสัมผัสของวงกลม ก็จะได้แบบนี้นะครับ ของวงกลม A และ B นะครับของวงกลม A และ B แล้วก็กำหนดนะครับ ซึ่งเราก็จะรู้นะครับว่า AD ก็จะ เท่ากับ 5 นะครับ BE นะครับ เปลี่ยนสีครับ BE D ก็จะเท่ากับ 3 นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับตรงนี้ครับ ซึ่งนะครับจากรูปนะครับมันจะเป็นวงกลม2เส้นสัมผัสกันนะครับก็แสดงว่าเอารัศมีมาบวกกันนะครับ AB ก็เลยเท่ากับ5บวก3นะครับเท่ากับ8แล้วก็ในการทำนะครับเราก็จะ ลากเส้นเชื่อมนะครับปึ๊บ จะได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ จากรูปนะครับตรงนี้จะเป็น สามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ แล้วก็นะครับ เนื่องจาก สามเหลี่ยม มุมฉากADC นะครับ ADC และ สามเหลี่ยมมุมฉาก BEC นะครับ BEC ดูจากรูปนะครับจะเห็นได้ว่าสามเหลี่ยมมุมฉากสองรูปนี้มีความคล้ายกันนะครับ ดังนั้นเราก็จะ เริ่มหาค่าของ BC ได้แล้วนะครับ จะได้ว่า BC ส่วนด้วย AC เท่ากับ BE ส่วนด้วย AD นะครับ นี่ BC นะครับ BC ส่วนด้วย AC จะเท่ากับ BE ส่วนด้วย AD นะครับ ดังนั้นนะครับ ซึ่งเรารู้นะครับว่า BE ก็คือ 3 นะครับ เขียนไปได้เลย ส่วน AD นะครับAD ก็รู้นะครับ ก็คือ 5 แล้วก็มีส่วนของ AC นะครับ ที่เรายังไม่รู้ แต่ถ้าดูจากรูปก็จะเห็นได้ว่า AC ตรงนี้ ก็คือ AB บวกกับ BC นะครับ ซึ่งก็จะได้แบบนี้ครับ BC แล้วก็ AB นี่ AB ครับ ก็คือ5บวก3นะครับ ก็เลย BC บวก8ครับนี่ ต่อไปนะเป็นการแก้สมการปกตินะครับ ย้าย 5 ขึ้นไปคูณนะครับ 5BC เท่ากับ 3BC บวกกับ 24 แล้วก็ ย้ายข้างนะครับ BC มาอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับ ก็จะได้ 2BC เท่ากับ 24 BC ก็จะเท่ากับ 12 ครับ อันนั้นก็จะตอบได้เลยนะครับ ตอบ BC เท่ากับ 12 นี่นะครับ ซึ่งจบวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เห็นว่าเรื่องของ วงกลมและความคล้ายนี่ก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ แต่วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ